ทำไม
ทำไมต้องมาถวายโลงศพที่นี่ด้วย
ที่สงสัยอีกไอ้
แล้วแล้วทำไมต้องเป็นวัดน้อมประชาสรรค์
ก็อย่างนี้
บ้านเราก็มีถวายโลงศพวัดหัวลำโพงเยอะแยะก็มี
ก็ คืออย่างนี้แถวบ้านเราอ่ะมันเจริญแล้วแถวนี้ก็เจริญเพียงแต่ว่าเราเห็นการทำงานที่ทำด้วยใจจริงๆนะครับไม่มีพระองค์ไหนขึ้นมาเผาศพให้หรอกครับเราก็จะมีหลวงพระอาจารย์แจ้เนี่ยนะครับเขาก็ขึ้นมาเผาศพไร้ญาติให้ไม่ว่าคุณจะไม่มีญาติคุณจะไม่มีโลงคุณจะไม่มีอะไร ที่นี่เขาจะสรรให้เสร็จเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเห็นเล็งเห็นว่าเขาทำจริงและอาจารย์เนี่ยแกไม่คิดมากไม่เคยได้คิดถึงเรื่องค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เราก็อยากจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่มาร่วมนะครับให้ให้ได้บุญไปด้วยกันแล้วก็ร่วมทำบุญนี้ไปด้วยกันก็เลยบริจาคโลงมาให้นะครับ ไม่ไม่รู้ว่าคนอื่นจะคิดยังไงแต่ลองสัมผัสดูเขาพระอาจารย์ท่านก็บอกอยู่ถ้าอยากรู้ว่าเผาให้ฟรีจริงไหมก็ลองตายดูเดี๋ยวเขาจะเผาให้ ซึ่งเขาก็ฝากบอกมาไปประมาณนี้เพราะฉะนั้นผมก็เป็นกระบอกเสียงให้หนึ่งกระบอกเสียงแล้วกันนะครับส่วนเรื่องโลงนะครับวัดไหนที่ ไม่มีโลงศพนะครับหรือเผาศพฟรีก็ลองติดต่อมาดูถ้าผมไม่เกินความสามารถผมเดี๋ยวผมจัดไปให้ครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวเป็นเท่านี้
เอ้ยเดี๋ยวเห็นเขาว่ามีโปรเจกต์จะทำเตาเผา
ไก่เอสซี ทำเตาเตาเตาไฟฟ้านะครับก็อันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกเรื่องนึงเดี๋ยวจะมาบอกข่าวกันอีกทีนึงส่วนใครจะติดต่อมาก็เรียนเชิญนะครับไก่
เตาไฟฟ้า
เอส ซี ก็ยินดีนะครับที่จะนำเสนอหรือเอาโลงศพไปถวายให้นะครับเป็นส่วนบุญส่วนหนึ่งของ เอฟ ซี เรานะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่มาทำบุญกับเราคนที่มาซื้อพระเราหรือคนที่เอาพระมาขายให้เราทุกคนได้บุญหมดเช่นเดียวกันกับร้านไก่ เอส ซี ครับวันนี้ก็ขอบอกบุญไปทาง เอฟ ซี ของไก่ เอส ซี ด้วยเอาเป็นว่าวันนี้ต้องขอตัวเป็นเท่านี้ก่อนร้อนมากเดี๋ยวขอ เจอพระอาจารย์ข้างในก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ